นักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก ให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกาย แล้วทำให้เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็คือ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด แล้วก็ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
จากการที่มีการตอบรับการใช้งานวิจัยของแอปโก้ในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจำนวนมาก เมื่อเร็วๆนี้แอปโก้จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเข่าเข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเข่า มีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า สามร้อย คน และมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง ยี่สิบ คน ในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับ
ทราบว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเพราะอะไรฮะ
อืมมันมันปวดอะค่ะมันเจ็บ
อืม
ขับรถก็เจ็บ
โอ้
ขับรถก็เจ็บบางครั้งปวดมากเวลาเมื่อก่อนมันจะเป็นมันไม่ใช้เกียร์ออโต้
แสดงว่าเจ็บนี่ไม่ใช่เข่ามันมาถึงต้นขาเลย
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
ใช่ค่ะ
แล้วไปหาหมอไหมครับ
ไปค่ะ
คุณหมอบอกว่า
เอ่อคุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อม
อืม
ก็เอ็กซเรย์นะคะเอ็กซเรย์แล้วก็เป็นข้อเข่าเสื่อมจริง
แล้วคุณหมอฟันธงไหมครับว่าจะรักษายังไงให้หาย
ๆก็เขาบอกว่าให้ออกกำลังกายตรงข้อเข่า
อืม
นะคะเขาก็บอกวิธีมาแล้วก็ห้ามนั่งพับเพียบอะไรทั้งหลายแหละที่เป็นสูตรของเขาเลย
ครับครับ
ก็ปฏิบัติตามนั้น
แล้วดีขึ้นไหมฮะ
นะคะก็ดีขึ้นบ้างดีขึ้นบ้าง
เออเออก็คือเลี่ยงอะไรที่มันจะทำลายข้อเข่าเห็นบอกมีนิ้วข้อนิ้วอักเสบด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะข้อนิ้วมืออักเสบเป็นค่ะคือตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะแข็งมันจะกำจะแบนี่จะลำบากมาก
อืมอืม
แต่ตอนนี้ไม่เป็นละค่ะ
ไม่ล็อกแล้วว่างั้น
ไม่ ไม่เคยไปไม่ใช่เป็นนิ้วล็อกนะคะ
เออ
มันแค่แข็ง
มันเกร็งเกร็งแล้วกลางกลางไม่สุด
กำไม่สะดวกใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเวลาจะกำก็คือปวด
ใช่ค่ะมันจะเจ็บ
มันจะเจ็บอ่าฮะ
มันจะเจ็บ แต่ตอนนี้หายแล้วค่ะ
แล้วผมว่าอาจารย์สัมพันธ์เป็นคนแนะนำอาจารย์หรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
ว่าตอนตอนแรกเชื่อไหมฮะ
เชื่อไหมเหรอคะก็ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วคะก็ต้องเชื่อตุลาห้าเจ็ด
อืม
ที่รู้จักงานวิจัยของของอาจารย์ใช่ค่ะก็พอได้ก็สั่งจากผอเนี่ยค่ะ
อาจารย์พิเชษฐ์อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็รีบทานเลย
แล้วผลกี่วันรู้สึก
ประมาณมาจะรู้สึกตรงข้อนิ้วมือก่อน
ครับ
ข้อนิ้วมือประมาณสิบห้าวัน
อืม
นะคะดีขึ้นเลยไม่กลับมาเป็นอีกเลย
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ไม่เป็นอีกเลยนะฮะ
ใช่ค่ะไม่เป็นอีกเลย
โอ
อันนี้ยืนยันได้นะคะยืนยันได้
้ เพราะว่านิ้วมือนี้ถ้าเจ็บไปเนี่ยมัน
มันทำงานก็ลำบาก
เดินก็เจ็บ
หัวเข่าก็เจ็บ
หยิบของก็เจ็บ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออทำอะไรก็ไม่ได้นี่มันทรมาน
ทรมาน
เออแล้วแล้วกับหัวเข่าภายในเมื่อไหร่ถึงรู้สึกว่า
หัวเข่านี่ประมาณประมาณยี่สิบกว่าวันได้ไหมคะ
เออ
หลังจากที่ทานแล้วนะคะประมาณยี่สิบกว่าวันก็ดีขึ้นเรื่อยๆเดินได้มากขึ้น
ครับ อืม ครับ
ค่ะ แล้วก็เดิน
ตอนนั้นยังสอนอยู่ด้วย
สอนค่ะ ตอนนี้ก็ยังสอนอยู่
ตอนนี้ก็ยังสอนก็คือยังไม่เกษียณว่าอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
จากเดิมนี่คือเดินขึ้นเดินลง
เดินขึ้นเดินลงก็ปกติ ทุกวันนี้ก็ต้องขึ้นไปชั้นสอง
ครับ
ค่ะ
แต่ความรู้สึกมันต่างกัน
ต่างค่ะ เดินขึ้นปกติ แล้วที่สำคัญที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาประมาณวันที่สี่ค่ะ
ครับ
พานักศึกษานักเรียนไปทัศนศึกษา
อืม
สวนนงนุชก็ต้องเดิน
อ่าอ่าฮะ
ค่ะ และที่สำคัญกว่านั้นก็เข้าห้องน้ำไปเจอห้องน้ำแบบยองๆ
โอ้โห
นั่งได้ค่ะ ทดลองตัวเองด้วย
เป็นของขยาดของ <chuckles>
ใช่แต่เอ๊ะตอนแรกจะเข้าหรือไม่เข้าดี ก็เอาเข้าดีกว่า ทดสอบตัวเองปรากฏว่านั่งได้สุดเต็มร้อย
อืมอืมอืม
ขึ้นเองโดยไม่ต้องมีอะไรเกาะเลย นี่ยืนยันได้
เออ โอ้โหยอดเยี่ยมเลยนะครับเออ
จริง ๆค่ะ ทำอะไรได้เดินได้ไกลได้มากขึ้น
ครับครับแข็งแรงขึ้นไหมฮะ
ดีกว่าปกติแข็งแรงค่ะ
แข็งแรงขึ้นด้วยนะครับแหม่ก็น่ายินดีมากครับขอบคุณมากครับคุณสุภาพรครับ
ค่ะ
รู้ตัวหรือทราบผลการวินิจฉัยของคุณหมอว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเมื่ออายุเท่าไหร่ครับ
เอ่ออายุประมาณ ยังไม่ถึงห้าสิบนะคะ
โอ้โห
อันนี้ป่วยนานนะคะเพราะว่ารักษาจากโรงพยาบาลแผนปัจจุบันนะคะ
อืม
ประมาณสามปี ค่ะ
ตอนที่เริ่มเจ็บแล้วคุณภาพชีวิตเป็นยังไงฮะ
ทรมานค่ะเวลานั่งเราก็ปวดนอนก็ปวดแล้วกลางคืนจะเป็นตะคริว
ทั้งสองข้างหรือข้างเดียว
สองข้างค่ะ
สองข้างเลย
ค่ะ
คุณหมอคุณหมอบอกว่าเสื่อมรุนแรงแค่ไหนไหมฮะ
ก็ กระดูกบาง บางมากค่ะเกือบจะต้องผ่าเข่า เพราะว่าจะ
เกือบจะต้องผ่า
ค่ะแล้วแล้วปวดนะคะ ปวดแล้วก็บวมสองข้างนี่ก็จะห้อยลงไปเลย
อืมอืม
นะคะแล้วมันจะร้อนเผาๆในกระดูกแล้วก็ ที่ขาสองข้างหัวเข่าสองข้างเนี่ยค่ะ
ครับแล้วใช้อะไร ในการช่วยประคองในการที่จะต้องเดินเหินหรือว่าใช้ชีวิต
เออไม่ไม่ประคองค่ะไปพบแพทย์
ทำไมตอนนั้นไม่ตัดสินใจผ่าเปลี่ยนซะ
อ๋อ <laughs> ดิฉันไม่กล้าเพราะว่าเห็นรุ่นพี่เขาไปผ่าแล้วเขาไม่ได้หายขาดนะคะเวลาเราไปเราจะเจอก็จะคุยนะคะชอบคุยหาประสบการณ์ว่าผ่าแล้วดีขึ้นไหมคะ
อืม คือพูดง่ายๆก็มีการศึกษา
ดิฉัน ค่ะ ใช่ค่ะ
มีการสอบถามจากผู้ที่มีประสบการณ์มาแล้ว
สอบถาม ค่ะ
สรุปว่าไม่ตัดสินใจจะ
ไม่
ผ่าตัด
ไม่แน่นอนไม่ทำแน่นอนเมื่อปีห้าห้าลูกสาวก็ไปค้นพบ ดูใน Google ดูใน YouTube เนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะก็เจอของแอปโก้เนี่ยค่ะ
อืมอืม
การวิจัยลูกก็เอามาให้นะคะผลงานวิจัยของอาจารย์ก็ ทานไปหนึ่งอาทิตย์ หยุดยาแผนปัจจุบันทุกอย่างหมดเลยค่ะ
โอ้
หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปดิฉันก็หายปวดหายบวมแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นนะคะสิบห้าวัน
อือฮะ จากที่ได้สัมผัสงานวิจัยของ Operation บิม
ค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นเลยเหรอฮะ
ดีขึ้นค่ะอันนี้เป็นความเป็นจริงนะคะ
สามารถเดินหรือว่า
เดินก็สบายค่ะไม่ปวดแล้วก็ไม่บวม
ออกกำลังได้ไหมฮะ
นะคะ ออกกำลังก็ได้แต่เราต้องทำตาม
ตามวัย
ตามวัยของเรานะคะไม่ไม่หักโหมนะคะ
เออเออ อือฮะ
คือทำตามวัยค่ะ
ยืนในเวลานานๆไปวัดไปวา
ยืนได้ ไปได้
นั่ง
พับเพียบได้
พับเพียบได้โอ้โหเยี่ยมเลย
ใช่ค่ะ ครั้งสุดท้ายนะคะ ทอดผ้าป่าเก้าวัด
ครับ
เมื่อเดือนสิงหา
อืม
เก้าวัดก็จะต้องถี่ถี่ถี่เก้าวัด
ต้องต่อกันนะฮะ
ขึ้นลงรถขึ้นลงรถสบายค่ะ
ไม่ต้องมีใครมาพยุงไม่ต้อง
ไม่ไม่ต้อง
โอ้ยสบายเลยนะฮะเออ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถือว่าคุณภาพชีวิตดีกว่าเดิมไหมฮะ
ดีค่ะแล้วก็หนึ่งปีเราจะต้องตรวจสุขภาพหนึ่งครั้งนะคะ
อืม
ยังก็ต้องไปขอหมอ ตรวจ
ว่า
ขอตรวจเลือดนะคะ แอล ดี แอล ดี เอส แอล อะไรประมาณนี้ค่ะ
อาๆๆๆ
คุณหมอ บอกว่า แถมไตให้อีกอย่าง เพราะว่าคือต้องตรวจให้ครบเซต
อ๋ออ๋อตรวจไตด้วยอาค่าการทำงานของไตเป็นยังไงครับผล
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ทุกอย่างดีหมดสมดุลหมดเหมือนที่ของอาจารย์ว่า
เออ
งานอาจารย์งานวิจัยดิฉันทานไปแล้วคือคืออันนี้ความเป็นจริงทุกอย่างค่ะ
ครับครับ
ว่า คุณภาพชีวิตเราดีเราไม่ป่วยเราไม่เวียนหัว คนสูงวัยขนาดนี้จะเจ็ดสิบแล้วเนาะตื่นมาไม่เคยเวียนหัวไม่เคยปวดหัวและไม่เหนื่อยด้วย
อืม เออ เออ
ค่ะ
ต้องถือว่าเป็นเป็นผู้สูงวัยที่ดูแลสุขภาพอย่างดีมีการตรวจสุขภาพเป็นประจำแต่นี่ไตก็ปกติดี
ค่ะ ใช่ค่ะ ปกติค่ะ
ค่าเลือดปกติดีทุกอย่าง
ปกติค่ะ ดีทุกอย่าง
โอ้โฮ
คุณหมอถึงบอกว่าเออผลเลือดของคุณป้าดีมาก
อื
ค่ะ
มๆๆ
แล้วปีหน้าหนึ่งปีพบแพทย์หนึ่งครั้งอ่ะใครอยากได้สุขภาพแบบนี้บ้างคะ
โอ้หนึ่งปีพบแพทย์แค่หนึ่งครั้ง
ใช่ไหมคะ อ่าเราพบแพทย์หนึ่งครั้งค่ะ
เริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมแข็งแรง
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> เออ
คุณป้าไม่เป็นไรผลเลือดผลอะไรคุณป้าดีหมดทุกอย่างดีหมดหลังก็ไม่ปวดนะคะ
ครับ อืม
ไตเราก็ปกติค่ะ
นี่ต้องบอกว่าเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม
ดีกว่าค่ะ
มากๆนะครับเอาล่ะ
ดีดีดีมากๆเลยค่ะ
ครับผมขอบพระคุณคุณวิภามากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะ
ยังมี
คือตอนตอนแรกเลยนะครับ คือผมขับรถกลับมากลับบ้านนะครับ แล้วก็ลงจากรถก้าวขาไม่ออกนะครับ มันรู้สึกว่าปวดตรงหัวเข่าทั้งหมดเลย
อืม
ทีนี้ผมก็ทนอยู่ ทนอยู่จนกระทั่งว่ามันเจ็บปวด ทนไม่ไหว ก็ทาง ออกแฟนผมและลูกบอกว่าพ่อ ไปโรงพยาบาลเถอะ จะได้รู้ว่าเป็นอะไร
ค่ะ อืม
เสร็จแล้วผมก็ไปโรงพยาบาลมานะครับ ผมไปพบมาสามหมอนะครับ ทีนี้หมอบอกว่าลักษณะอย่างนี้ก็ ตามฟิล์มเอ็กซเรย์บอกว่าเป็นโรค ข้อข้อเสื่อม ข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ
ทีนี้ผมก็ได้รับยาจากหมอก็คือว่ายาแก้ปวด ยาคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็ยานวด ครั้งหลังสุด ผมไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปเจอเพื่อน
ค่ะ
เพื่อนก็บอกว่าอาการก็ดีขึ้นมาก
ค่ะ เพื่อนที่แนะนำนี่แสดงว่าเพื่อนมีอาการปวดข้อเหมือนกัน ปวดเข่าเหมือนกันแล้ว
ไม่ใช่ครับ
ยังไงคะ
พวกก็เป็นเบาหวานนะ
อ๋อ เป็นเบาหวานค่ะ
เออเป็นเบาหวาน
ค่ะ
ทีนี้ก็บอกว่าเนี่ยก็กินตัวนี้ไปนะครับ
ค่ะ
ก็บอกปัจจุบันนี้เขาเขาก็สบายแล้ว
อืมคือ
นะ
คือดีขึ้นแล้วค่ะ
ดีขึ้นแล้ว ผมก็เลยมาเปิดเน็ต
ค่ะ
พอเปิดเน็ตเสร็จปั๊บอ่านดูในเน็ตแล้วก็รู้สึกว่าเออไม่มียาไม่มีสารเคมี
ค่ะ
ผมก็เลยโทรศัพท์สั่งซื้อเลย ลักษณะการลุกการเดินของผม ไปไหนยังไงก็จะนี้เดินห้างเดินอะไรก็สบายหมด
อืม คุณ
เนี่ยครับ
คุณภาพชีวิตดีขึ้น
คุณภาพชีวิตผมก็ตอนนี้ก็เดินเดินห้างได้ได้แล้ว
อืมสบายใจแล้ว
สบายใจนะครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วมีปัญหา ตอนนี้รู้สึกปวดเข่าและเริ่มเข้าข่ายข้อเข่าเสื่อมแล้วอยากจะฝากยังไงบ้างคะ
ถ้าไม่เจอด้วยตัวเองผมก็ไม่ค่อยเชื่อ ทีนี้ผมอยากจะเชิญชวน นะเพื่อนฝูงนะครับ หรือว่าคนที่ได้ดูรายการนี้นะครับ
ค่ะ
โปรดตัดสินใจเถอะว่า ประสบการณ์ที่ผมได้มาเนี่ยมันได้กับตัวผมเอง แล้วมันดีขึ้นจริงๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่เชื่อก็มาลองดู
ค่ะ
นะครับมาลองดูได้เลย
ค่ะ
ก็ เจ็บเจ็บเข่านะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วมีอาการเจ็บเข่านะคะ
ค่ะเจ็บจน จนแบบเดินไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ไปออกไปไหนก็ไม่ได้ต้องอยู่กับบ้านเดินไปไหนก็ลำบาก
จากคนที่เคยเดินได้เป็นปกติถูกไหมคะ
ตอน ใช่ค่ะ
อยู่ดีๆก็เจ็บขึ้นมาแล้วก็เดินไม่ได้เลย
เจ็บค่ะเจ็บเจ็บสลับกันบางทีก็เจ็บ
ทั้งซ้ายทั้งขวา
เจ็บมากเจ็บน้อยเจ็บไปถึงเล่าไปถึงข้างหลัง
อืม
ไปถึงไหล่อะไร
ค่ะ
ก็ไปหาหมอ
ค่ะ
ก็กินยาก็แพ้แพ้ยาเพราะว่าขาบวมเท้าบวม
คุณหมอว่ายังไงคะ
ค่ะ
อ๋อ คุณหมอให้ยาแก้
ก็ให้ใครยาคลายเส้นยาแก้ปวด
ค่ะ ก็แพ้ยาขาบวม
แพ้ยา ขาบวมตุยเลย
อืม โอ้
เวลานั่งรถ นั่งนั่งนะไม่ได้ขับนะคะนั่งกระแทกทีเจ็บเจ็บหลัง
ค่ะ อืมค่ะ
เจ็บมาก
ค่ะ
เจ็บจนแบบทรมานนะคะ
ค่ะ
ลูกชวนไปกินข้าวอย่างเงี้ยบอกแม่ไม่ไปแม่ขออยู่บ้านเถอะ
อืม
เวลาขึ้น ขึ้นข้างบนนะคะต้อง ต้องมือต้อง
คอยพยุงจับเสาจับราวไว้
เสา แบบอ่า ใช่ค่ะต้องค่อยๆก้าวเทียก้าวเทียก้าวเวลาลงมาเสียงก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วมาเริ่มเอ่อสนใจตัวผลงาน
ผลงานของอาจารย์นะคะอาจารย์พิเชษก็
ของ อาจารย์ได้ยังไงคะ ค่ะ
เจอที่รายการนะคะฟ้า
ดูทีวีอยู่เหรอคะ
ดูทีวีค่ะ
ค่ะ
ก็สนใจค่ะแล้วแฟนก็บอกอืมดีนะของอาจารย์นี่ดีนะคะ
ค่ะ
มีอาการ
งานวิจัยรับรอง
วิ งานวิจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยขับรถมาขับรถมาก็ยังเดินมาก็ยังเจ็บเท้านะคะเดินกระเพกกระเพกมาหาเป็นพี่เป็นเยอะนะต้องกิน
ค่ะ
กินไอ้นี่ด้วยค่ะ ไอ้น้ำอ่ะน้ำมังคุดด้วยอะไรด้วย
น้ำมังคุดค่ะค่ะ
ปรากฏว่าสามวัน เอ้ยทำไมเราแบบสบายอ่ะไปไหนอยากไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปห้างไปเลยก็อยากไปซื้อของอยากสามวัน
สามวันนี่คือคุณภาพชีวิตดีขึ้นเลยเหรอคะ
สามวัน ข่าวค่ะ
อ๋อ
ก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะสามวันก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ตอนนี้ก็ไปไหนมาไหนก็ปกติขับรถก็ได้ปกติแล้ว
คุณภาพชีวิตดีเป็นปกติแล้ว
ดีมากเลยค่ะสุดยอดเลย
ดีมากเลยค่ะ
มันเจ็บแล้วก็บวมอะค่ะหมอบอกว่าอายุมากน้ำมันข้อเข่าไม่มี เลยหมอก็ให้ยา
แล้วดีขึ้นไหมฮะ
ก็ก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง
ดีบ้างไม่ดีบ้าง
แล้วก็เลยวันที่เก้าตุลาคมห้าสามอ่ะ
อ่าฮะ
ก็ลูกสาวบอกว่าแม่หนูอ่ะเปิดดูโทรทัศน์ว่าถูกแล้วสวยอ่ะแม่ไปดูสิเกี่ยวกับข้อเข่าซื้อกระปุกนึงบอกลูกสาว
อ๋อ ทานยังไง ก่อนนอนสองเม็ด
ก่อนก่อนนอนสองเช้าก่อนอาหารสอง
ก่อนอาหารสองเม็ดอ่าฮะ
ค่ะ ทานไปได้เจ็ดวัน
ครับ
บอกลูกสาวคนที่นั่ง
ไหนฮะลูกสาว
โอ้แม่หายแล้วขึ้นบันไดได้แล้ว
ลูกสาวอ๋อลูกสาวสวยนะฮะเออ
อ่าขึ้นบันไดได้แล้วลูก
เดี๋ยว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 ก่อนหน้านั้นคุณยายขึ้นบันไดขึ้นชั้นสองไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
อยู่แต่ชั้นล่าง
นั่งยองเออนั่งยองยองก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้
นั่งนั่งกับพื้นไม่ได้
ค่ะเดี๋ยวนี้นั่งคุกเข่ากราบพระ บอกเล่นกับหลานบอกว่ายายเตะบอลได้แล้วนะลูกนะ
น่ะเห็นไหม ผมบอกแล้วว่าเล่นบอลมาก่อนดูทรงแล้วมีมีแววนะเนี่ย
<laughs>
ก็คือตอนนั้นเนี่ยทำอะไรไม่ได้ก่อนหน้านั้นทำอะไรไม่ได้
ไม่ได้
แต่คราวนี้คือพอรับประทานบิมเข้าไป
เตะบอลได้แล้ว
อืมขออนุญาตรบกวนคุณยายลุกขยับให้ผมดูได้ไหมฮะ
ครับ
เออใจเย็นๆฮะใจเย็นๆฮะเดี๋ยวล้มไปเดี๋ยวผมรับผิดชอบไม่ไหวนะฮะ
จะเต้นรำ เดี๋ยวจะท้าเต้นรำ
โอ้ใจเย็นๆได้ไหม
เลย นั่งเนี่ยไม่ไม่มีอะไรเลยลูกเหมือนกับความรู้สึกของยายว่า ยายไม่เคยเป็นเลย
ไม่เจ็บไม่ปวดไม่
ความรู้สึก ไม่ปวดเลย
เลยฮะยกขออนุญาตผมผมประคองให้ยกขาไหวไหมฮะ นี
นี่
ภาษาชาวบ้านเรียกกวนตีนนะฮะ ผมพูดไม่ผิดนะฮะ คุณยายกวนตีนให้ดูนะครับ ว่าทำได้นะฮะขอบคุณครับ
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสารสามตัวมากเกินไป คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเทอร์ลูคิน หก และ อินเทอร์ลูคิน สิบเจ็ด นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบ ตามข้อต่างๆ ผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า สอง แคปซูล ก่อนนอน สอง แคปซูล ก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสาร สาม ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืชห้าชนิด คือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับ เมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้ว สารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อน ซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป